เดี๋ยวไปหมุนกันก่อนที่ bet สองร้อยนะฮะ ดูกันเลย ตั้งแต่ตาแรก อือหือ สองร้อยตาแรกก็เปิดตาวิเศษมาแล้วนะฮะ โอ้โห เท่าไหร่ฮะ อือหือ ห้าร้อยครับผมเพื่อนๆ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยครับผม โอ้โห พันห้านะครับผม
คำเตือน คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง กดเลย กด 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 กดเลย บอกให้กดเลยไว้ กดสิ กด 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 ชวนเพื่อนมากดด้วย ไป
สวัสดีครับผม เจอกันคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Horus Eye นั่นเองนะครับผม เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมจากค่าย Joker หนึ่งสองสาม เกมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมเข้ามาแล้วกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนั่นเองครับ อืม รวดเร็วทันใจนะครับ ที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผม ในทุกๆวันนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเข้าเกมกันก่อนแล้วกันนะฮะ อืม รูปร่างหน้าตานะครับของเกม Horus Eye นะครับ หลายคนก็จะจำได้นะครับผม <laughs> จำไม่ดี เดี๋ยวปรับเบสก่อนนะครับ ไม่ได้เล่นนานเลยเกมนี้นะครับ ช่วงนี้เกมสล็อตโลมาเล่นไม่ได้นะครับผมรู้สึกว่าติดมากๆเลยนะครับ แล้วก็อุ้ยได้ดีด้วยนะ บอกเลยนะครับผมเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางกันก่อนแล้วกันสำหรับสัญลักษณ์ตัว Y นะฮะ ก็จะเป็นรูปนก นะฮะ แล้วก็ scatter นะครับ โบนัสก็จะเป็นรูปประตู วังอะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะ ประมาณว่าอียิปต์อียิปต์หน่อยนะครับ เกมแนวๆนี้นะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ต่างๆ ก็จะบอกนะฮะ คูณห้า คูณสี่ คูณสาม โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นตารางบอกนะครับผม ก็ลองศึกษากันดูแล้วกันนะผมพูดมันจะยาวกว่านี้แน่นอนนะฮะ โอเคครับผมก็เช่นเคยนะครับ งบนะฮะ ไม่มากไม่น้อยพอดีพอดีนะครับ แต่ผมชอบเล่นเบ็ดหนักๆมากๆเลยนะครับผมมัน เอิ่มแบบมันสะใจดีนะครับ มัน max max แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะครับผม โอเคครับผมซื้อ free spin ก็ได้นะฮะ แต่ผมยังไม่ซื้อเนี่ยสำหรับ feature free spin โบนัส feature นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปหมุนกันก่อนที่ bet สองร้อยนะฮะ ดูกันเลย ตั้งแต่ตาแรก อือหือ สองร้อยตาแรกก็เปิดตาวิเศษมาแล้วนะฮะโอ้โห เท่าไหร่ฮะ อือหือ ห้าร้อยครับผมเพื่อนๆ เจ็ดร้อยแปดร้อย เก้าร้อยครับผม โอ้โหพันห้านะครับผมเสี่ยงดวงไปสองร้อยแค่เบ็ดแรกนะครับผมได้กลับคืนมาเก้าร้อยเลยนะฮะ เฮ้ยมาว่ะเกมเนี้ย เดี๋ยว ตอนนี้ได้กำไรเท่าไหร่ พันห้าได้มาเก้าร้อยใช่ไหม ผมตกเลขนะครับผม พัน พันห้า อ่าลบไป สองร้อยนะครับแล้วก็ บวกเพิ่มมาอีกเก้าร้อย สองพันสองหกสิบ ก็ได้มาประมาณพัน พันกว่าบาทนะครับผมโอเคได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเสี่ยงดูอีกสักตาหนึ่ง สองตาคือจบเลยนะ โอ้โห วายมาอีกเพื่อน อือ <coughs> เท่าไหร่ครับ เอ้ยแตกดีนะครับผมโคตรมา เออมาว่ะเดี๋ยวอีกสองร้อยอีกสองร้อยอีกสองร้อย เพราะว่ามันมีเสร็จจากเจ็ดร้อยนะตอนนี้ก็เป็น สองพันเจ็ดร้อย นะครับเฮ้ยมาว่ะ กดสองทีก็มาสองทีเลยนะโอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับวาจาใดที่กล่าวไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ